ตำรวจผู้กล้าหาญเสียชีวิตหลังจากถูกยิงระหว่างต่อสู้กับโจรบราซิล จ่าสิบเอกเควิตันเดอโอลิเวียราวาเลแห่งหน่วย พี เอ็ม อี อาร์ เจ เสียชีวิตขณะอายุ สี่สิบแปด ปี ระหว่างปฏิบัติการในเมืองวิลลาดาเปนยา เมืองริโอเดจาเนโรของบราซิล เขาเป็นที่รู้จักจากการช่วยชีวิตเพื่อนร่วมงานในปี สองพันยี่สิบ และเขามักจะรอดชีวิตจากอาการบาดเจ็บมาตลอดการทำงาน แต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเขาต้องจากไป ภาพเหตุการณ์ที่ถูกถ่ายไว้ได้ เขาคือตำรวจฮีโร่ที่ช่วยชีวิตเพื่อนร่วมงานที่ถูกสังหารในขณะต่อสู้กับโจรที่ยึดครองเมือง เขาเป็นสมาชิกกองกำลัง พี เอ็ม อี อาร์ เจ มาถึง ยี่สิบสี่ ปี และเขามีลูกชายหนึ่งคนที่ต้องดูแล ตามรายงานของหน่วยจ่าสิบเอกเควิตันของกองพันที่ สี่สิบเอ็ด ในอิราคา เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ปฏิบัติภารกิจในเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมา เพื่อปราบปรามกลุ่มโจรที่รุนแรง ทำหน้าที่กู้คืนรถยนต์ที่ถูกขโมยไป ออกหมายจับ และรื้อถอนสิ่งกีดขวางที่โจรทำไว้เพื่อป้องกันเจ้าหน้าที่ ซึ่งระหว่างปฏิบัติการเกิดการยิงปะทะกันระหว่างตำรวจและกลุ่มอาชญากร จ่าสิบเอกถูกยิงที่ศีรษะ เขาได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานทันที และนำตัวส่งโรงพยาบาลในเมืองเปนยา แต่การบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่นั่น กองตำรวจทหารริโอเดจาเนโรได้แสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิตของเขาและครอบครัว เหตุการณ์นี้ทำให้จำนวนตำรวจที่ถูกยิงในเขตริโอเดจาเนโรในปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ด นาย โดยในจำนวนนี้เสียชีวิต สามสิบสี่ นาย และบาดเจ็บอีก สามสิบสาม นาย ซึ่งจำนวนนี้ สี่สิบเจ็ด นายเป็นเจ้าหน้าที่กองตำรวจทหาร และ ยี่สิบสอง นายเสียชีวิต ตำรวจเควิตันเป็นที่รู้จักในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเขาเนี่ยแบกเพื่อนร่วมงานไว้บนหลังของเขาจากการถูกยิง ภาพบนโซเชียลมีเดียในวันที่ ห้า พฤษภาคม แสดงให้เห็นภาพพันแผลที่คอ และรายงานว่าถูกสะเก็ดระเบิดใส่ นายกรัฐมนตรีได้ระบุว่านี่จะเป็นแผลเป็นจากกระสุนปืนนัดที่ สิบ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะผมยังอยู่ในเกม กลุ่มโจรนี้เป็นกลุ่มอาชญากรที่เมืองริโอเดจาเนโรที่อันตราย พวกเขาต่อสู้กับตำรวจมาอย่างยาวนาน ด้วยการมีอาวุธเทียบเท่ากับตำรวจ การต่อสู้กับโจรแห่งนี้นั้นไม่ง่ายเลยค่ะ มีการปฏิบัติงานทุกวันจนถึงทุกวันนี้ และเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับการจากไปของตำรวจฮีโร่ทุกนาย ที่ต้องสูญเสียนับไม่ถ้วน เขาเป็นตำรวจที่ถือว่าเป็นตำรวจชั้นยอด และเป็นบัดดี้ที่ดีในสถานการณ์ที่เลวร้าย สุดท้ายนี้ขอแสดงความเสียใจต่อตำรวจผู้กล้าด้วยค่ะ